เจ้าเปาก็ได้เดอะแก๊งใหม่ไปที่เรียบร้อยครับ มาเล่นจระเข้โยกเยกกันอยู่ครับ มีน้องอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเฮ้ย มันมองหาเจ้าเปา แสดงว่ามันไม่เจอเรา ดูดิมันมองหาใหญ่เลยอะ กันไปกันเอาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง โอ้ยดูดิโหหมูมันแบบมารออ่ะดูดิ แต่ละตัวตัวมันเริ่มทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่คือน้องๆมาก็จะสามารถแบบเลี้ยงสัตว์ได้แบบสบายเลยครับปัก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  โอ้อร่อยมากเลยเจ้าเปาฉันชอบมากเลยเนี่ย
Okay.
เธอให้อาหารฉันอิ่มมากเลย อ๋อย ส่วนนู่นครับ เป็ดและห่านครับมารอกันตึมครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารเป็ดและห่านกันต่อครับเอาขวดนมไปเก็บก่อนนะครับ ไปนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นอาหารเป็ดและห่านครับ อันนี้เหมือนอาหารปลานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอามา1กระปุกก่อนเอา2กระปุกเลยปลาบดไปเลี้ยงปลาด้วย
Okay.
อันนี้กระปุกละ10 บาทนะเพื่อนๆตังไปก่อนเก็บไว้อันหนึ่งเลี้ยงปลาอันหนึ่งก็ เลี้ยงเป็ด กับห่านครับ เอาเร็วๆเปาโปรยเข้าไป เฮ้ยเปาระวัง โยนเลยเปาโยนเข้าไปโยนเข้าไป โยนโอ้ตอนนี้เอาละครับ ฟุบโอ้ยไกลเกินแล้ว โอเค ว้าวหมดแล้วโห ดูดิที่เนี่ยสัตว์เยอะมากเลยนะเพื่อนๆดูดิทั้งเป็ดทั้งห่านนะครับ เพียบเลยครับโอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งอื่นกันต่อครับว่ามีตัวอะไรกันอีกบ้าง ไปเจ้าเปาเอาไปเลย โอ้ยฝั่งนี้ก็จะมีเฮ้ยเปาพอเจอกระต่าย นี่ไงฝูงกระต่าย ตัวเล็กก็ไป <laughs> อ๋อตรงนี้ก็มีไก่ชิกกี้ครับเฮ้ยเปามีลูกแพะด้วยเปามาดูโอ้แล้วก็มีฝูงไก่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นอาหารไก่นะครับเป็นอาหารไก่ โอ้แล้วก็มีผลไม้ครับเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยไม่ใช่อันนั้นมันโอ้มีลูกแอปเปิลนะครับมีลูกแอปเปิล เสร็จแล้วเจ้าเปาก็ไปขี่หมีแบแบอีกหนึ่งรอบครับ <laughs> ตุ่งตะลุงตุ้งแช่ ตุ่งตะลุงตุ้งแช่ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ครับโอ้ เยอะมากเลยอะไก่ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
มองอะไรเหรอเพื่อนย่า
<laughs> มารออาหารจากเจ้าเปาครับ เราไปเลี้ยงปลากันต่อนี่อาหารปลาเราอยู่นี่ครับแย่แล้วเพื่อนๆไซเรนเฮดมาตรงนู้นแล้วเจ้าเปาวิ่งมาเร็ว ดูวิ่งข้ามเป็ดวิ่งข้ามเป็ด เพื่อนๆโอเคโอเคตามเจ้าเปาครับเดี๋ยวเราจะหนีไปซ่อนในถ้ำแล้วก่อนครับ เฮ้ย อันนี้คือบ้านของเราเจ้าเปา โอ้โห มีที่นอนให้เราแบบสบายเลยอะ นี่ก็คือเป็นที่หลบไซเรนเฮดชั้นดีเลยครับเพื่อนๆ เจ้าเปานอนหลับไปเลยอ้าว หลับไปแล้ว ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเฮ้ย มันมองหามันมองหาเจ้าเปา แสดงว่ามันไม่เจอเรา ดูดิมันมองหาใหญ่เลยอะ ส่วนเจ้าเปาครับนอนหลับสบายไปเลยครับ โอ้เฮ้ยเปา ที่นี่มีคนเฝ้ายามอยู่ด้วยดูดิ อบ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 ฉันเฝ้ายามอยู่ที่นี่ ไปดูอีกเต็นท์หนึ่งครับเดี๋ยวตรงนู้นมีอีกเต็นท์หนึ่งครับเดี๋ยวให้เจ้าเปาพาไป ไปดูอีกเต็นท์หนึ่งครับนี่อีกเต็นท์หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะมีเต็นท์สีเหลืองตรงนี้ครับเอาไว้สำหรับการถ่ายรูปครับ โอ้สวยงามสวยงามนอนได้เหมือนกันครับ ที่นั่งก็จะเป็นดอกทานตะวันนะครับ หลับสบาย สบายจริงๆ อ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงปลากันครับเดี๋ยวเราจะลงเรือไปเลี้ยงปลาครับ ระวังนะระวังนะอันนี้ต้นกระบองเพชรนะ <laughs> ต้นกระบองเพชรทิ่มเลยนะ น้องๆเดินระวังด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะบ่อค่อนข้างลึกนะครับ อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะ นี่อันนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่ของที่นี่เนาะ อ่ะนี่ปลาไว้ตรงนี้ปลาให้ตรงนี้อันนี้ต้องเป็นของตัวใหญ่ครับ อ่ะเราก็มาถึงโซนให้อาหารของปลาแล้วครับเป็นปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นบ่อใหญ่ครับ บ่อใหญ่นี่ก็คือ อาหารจะไม่เหมือนกันเพราะว่า <laughs> ปลาจะให้จากในร่องครับเพื่อนๆเทลงไปในร่องตรงนั้นเลยเอาแล้วปลากินตรงไหนล่ะ <laughs> กินตรงนี้แล้ว โอ้ยโหนอกจากปลาคาร์ฟครับ นี่จะมีปลาตัวใหญ่ๆด้วยเพื่อนๆดูดิ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะ โอ้ ตัวมันเริ่มเลย เผลอแป๊บเดียวครับเจ้าเปาเทอาหารปลาหมดไปอีกแล้ว <laughs> เกลี้ยงเลย นี่ครับโอ้โหบรรยากาศที่นี่ดีเนาะเหมาะสำหรับเด็กๆเลยครับน้องๆคนไหนแบบว่างช่วงปิดเทอมครับสามารถมาเที่ยวกันได้ครับจังหวัดราชบุรีเดี๋ยวคุณพ่อทิ้งแมปไว้ให้ครับ
Okay.
นี่เจ้าเปาก็วนกลับมาทางเดิมครับอันนี้ก็จะเป็นรอบสระของเขานะโอ้โหดูดิทางเดินให้เด็กแบบวิ่งเล่นแบบ เยอะไปหมดเลยครับ นี่ส่วนเจ้าเปาก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ห้องน้ำอีกรอบหนึ่งครับ
Okay.
เจ้าเปาก็ได้เดอะแก๊งใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ มาเล่นจระเข้โยกเยกกันอยู่ครับ
Okay.
มีน้องตัวเล็กนั่งอยู่ตรงกลางครับ <laughs> อ๋อเล่นได้3คนเลยครับอันนี้เป็นจระเข้โยกเยกครับสามารถเล่นได้3คนเลยครับเอาโยกเยกโยกเยกเพลินกันเลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนเนาะ โอ้ตกซ้ายแล้วจมซ้ายแล้ว อึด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 ไปไม่ได้อึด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  ติดไปไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนคันใหม่ครับ จะเปาไปเปลี่ยนคันมาแล้วครับ พอกันครับ <laughs> อึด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 วิ่งไปออก เอาละครับ คันใหม่มาครับ อึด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  โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่คาร์คอฟฟาร์ม
ดังไม่เจงไกลไกล
แอนด์คาเฟ่เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ดูครับตามผมดุดังไม่เจงไกลไกล
<laughs> โอเคเป็นไงสนุกไหมบอกเพื่อนๆก่อน
สนุกดุดังไม่เจง
อ้าวยังไม่จบยังไม่จบวันนี้โอเคครับยังไงก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์ดุดังไม่เจงไกลไกลด้วยนะครับ
ไ <laughs> ม่ได้ปิดคลิปแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเลยครับก็ติดตามกันด้วยไปแล้ว
ดุดังไม่เจงไกลไกล
ลากันไปด้วยท่า
ดุดังไม่เจงไกลไกล